การศึกษาของวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม ในหลักสูตร ลัด คัด สั้น ที่ใช้เวลาเข้าอบรมศึกษาน้อยที่สุด แต่ให้ได้ผลจริงเป็นจริงมากที่สุด จึงต้องมีหลักเกณฑ์ในการบำเพ็ญปฏิบัติ เรียกว่าบำเพ็ญธรรม และบำเพ็ญคุณ เพื่อเป็นหลักในการคัดกรองให้บรรดาผู้ที่เป็นบัณฑิตจริง
โอ้แม่ได้เยอะเลยค่ะโดยเฉพาะความอดทน แล้วก็ มีส่วนร่วมกันที่ เป็นนักศึกษาแบบบูรณาการแบบใช้ชีวิตแบบเป็นชีวิตแบบนี้แบบของจริงน่ะมันเป็นอะไรที่ แม่ตั้งแต่เกิดมาอายุ50 ปีแม่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะแม่ภูมิใจมากโดยเฉพาะ ความเป็นพี่เป็นน้องอบอุ่นอย่างนี้ค่ะ
จิตวิญญาณเกิด ได้บรรลุถึงความเป็นอาริยะ สูงถึงขั้นเจโตปัญญา และเหมาะสมที่จะสอบผ่านจากวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม
ครับประโยชน์ที่ได้รับจากการมาเป็นนักศึกษาบัณฑิตนี่นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากครับเพราะว่าในเรื่องของการบำเพ็ญคุณนี่ก็จะทำให้ แบบว่ามีชาวโศกนะครับมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นครับ มันเหมือนกับมารวมพี่รวมน้องรวมญาติเลยอย่างนั้นครับให้มันเป็นแบบ ชาติพุทธพันธุ์พุทธอะไรอย่างเงี้ยครับ เราลงไปทำงานในฐานะแบบเด็กๆก็ไปร่วมงานกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับว่าเราได้ลงไปทำงานกับพ่อกับแม่เราอะไรอย่างนั้นครับส่วนในเรื่องการบำเพ็ญธรรมนะครับมันก็ได้เห็นชาติการเกิดของเรานะครับได้ชัดขึ้นครับ ว่ามีผัสสะมากระทบ เรารู้สึกยังไงเราคิดยังไงเราตามทันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ เรามีความเข้าใจในธรรมะมากขึ้นครับ
บำเพ็ญธรรมก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่า เราได้รู้ว่าเราได้อ่านอารมณ์ตัวเอง ปัจจัยในการปฏิบัติธรรมก็คือ ปัจจัยที่สำคัญก็คือต้องเจอภาษา ก็ถือว่า ทั้งบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญคุณเนี่ยในขณะที่ระหว่างทำงานเราก็ถือว่าได้เจอภาษาได้ปฏิบัติธรรมตลอดเลย พอได้มาฟังแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เราชัดเจนมากขึ้น ก็เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมมันต้องมีภาษาเป็นปัจจัยครับ
การบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญคุณของวิชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม ก็เพื่อให้คนได้ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าให้เป็นไตรสิกขา คือมีศีล สมาธิ ปัญญา
สิงห์มาก็ประจำกลุ่มว.4 ค่ะว.04 ก็มีหน้าที่มีในไปร่วมกับคณะทีมงานของบัณฑิตนะคะว่าที่บัณฑิตหรือว่าจะเรียกว่าเป็นบัณฑิตแล้วก็ได้ ไปลงฐานงานอะไรแล้วก็ไปร่วมกับฐานงานของเขา แล้วก็จะปรึกษากับแม่ฐานงานว่าวันนี้ให้ลง ทำงานตรงไหนบ้างให้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ดูประเมินของ แต่ละคนนะคะว่าจะได้คะแนนอย่างไร แต่ละคนนะคะเราก็ต้องดูนะคะว่า แต่ละคนมีคุณสมบัติที่จะได้รับ เหรียญจากพ่อครูมากน้อยแค่ไหนแต่ที่จริงส่วนใหญ่ก็น่าชื่นชมเขานะคะ
เป้าหมายก็เพื่อว่าบำเพ็ญธรรมก็เพื่อให้แต่ละคนได้มีโอกาสได้ฟังธรรมะจากสมณะสิกขมาศและจากพ่อครูด้วย นั่นคือเรียกว่าภาคปริยัติเป็นการสะสมตัวความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมว่ามีอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเรียกว่าเป็นการสั่งสมความรู้ภาคปริยัติเมื่อฟังแล้ว ก็ลงสู่ภาคปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมต้องมีผัสสะเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นการจะมีผัสสะได้ดีที่สุดคือการทำงานร่วมกัน การบำเพ็ญคุณก็หมายถึงเปิดโอกาสให้แต่ละคนได้ทำงานร่วมกัน
เบื้องต้น ท่ามกลาง เบื้องปลาย แล้วให้เกิดผลถึงจิตด้วยปัญญา นี่คือหลักใหญ่แท้ของพุทธ เพื่อให้เหล่าบรรดาบัณฑิตบุญนิยม ตั้งอยู่บนความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ไปสู่ความเป็นอริยธรรม หมดตัวหมดตนไปตามลำดับ จนกระทั่งเป็นที่สุด จะเป็นผู้ที่ไม่เห็นแก่ตัว แต่จะมีประโยชน์ มีคุณค่าแก่โลก และสังคมแต่ถ่ายเดียว นี่จึงเป็นสุดยอดของคนที่เป็นบัณฑิตของพุทธแท้